สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดต การปลูก ผักชีนะคะ วันนี้ก็มีอายุครบสามสิบวันแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ เห็นหรือเปล่ามันค่อนข้างที่จะแดดนะคะรากของต้น ผักชีของเราก็เป็นแบบนี้ซึ่งวันนี้น้ำใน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 ถาดที่โบใช้นะมันลดแล้ววันนี้โบจะมาเติมนะคะเนี่ย เดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ น้ำในถาดที่เราใช้มันก็ลดมากแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้โบก็จะมาเติมใส่อีกเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ได้เตรียมน้ำมาแล้ว นี่โบจะเติมใส่ถาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้น้ำที่โบเตรียมมานี่ อ่าสี่ลิตรนะคะคุณผู้ชม สี่ลิตรซึ่งอัตราส่วนปุ๋ยที่เราจะใช้วันนี้ก็อัตราส่วนเดิมนะคะก็คือห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็จะใส่ไปยี่สิบซีซีนะคะ เราก็เราก็จะเติมปุ๋ย A ลงไป ปุ๋ย B ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คน แล้วก็เอาถาดของต้น หอมมาใส่เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม นี่ เรียบร้อยแค่นี้เองนะคะคุณผู้ชม เราไม่ได้ดูแลอะไรเขามากเลยนะคะตั้งแต่ วันที่เริ่มเพาะนะคะก็คือ ให้น้ำตั้งแต่ครั้งนู้น นะคะแล้วก็ สังเกตดูแค่ว่าขุยมะพร้าวที่เราใช้เนี่ยมันแห้ง เกินไปหรือเปล่านะคะถ้าแห้งไปเราก็เปิดดูข้างล่างนี้ด้วยว่าน้ำมันห่างจากก้นถาดส่วนข้างบนหรือเปล่านะคะถ้ามันห่างมากเราก็ เติมน้ำลงไปหรือว่าใช้วิธีการรดก็ได้นะคะแต่ถ้าใช้วิธีการรดน้ำเนี่ย ขุยมะพร้าวที่เราใช้มันก็จะยุบเยอะกว่าปกตินะคะคุณผู้ชมแล้วก็รากมันก็จะลอยได้ง่ายนะคะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการเติมน้ำข้างล่างเอาให้ให้ให้รากมันดูดซึมธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็มีมด รากขาวๆเลยนะที่เห็นเป็นรากสีน้ำตาลแบบนี้เพราะว่ามันห่างจากน้ำนานเกินไปบอกว่าไม่ได้เปิดดูนะคะพอคิดว่าฝนสาดใส่มันคงจะมีน้ำแต่ที่ไหนได้มัน น้ำมันลดแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีแดดแล้วนะคะน้ำในถาดก็เลยค่อนข้างที่จะแห้งไวนะคะเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันมักที่จะกักเก็บความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราปลูกไปนานๆเนี่ย ถ้าเราปลูกช่วงหน้าร้อนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหารากเน่าได้ง่ายนะคะ ก็เราก็เปลี่ยนเป็นกล่องโฟมก็ได้นะคะเอาถาดตัวนี้ยกไปใส่กล่องโฟมเลยก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็น วิธีการเพาะเมล็ดผักชีนะคะซึ่งเราก็ได้อัปเดตกันมาเรื่อยๆแล้วแหละนะคะว่าตั้งแต่โบเพาะโบทำยังไงนั่นนู่นนี่นะคะแล้วก็อัปเดตทีละสัปดาห์สัปดาห์นะคะแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะโบไม่ได้อัปเดตรายวันนะคะก็คือมาดูตอนวันเสาร์วันอาทิตย์เลยนะคะก็คืออ่ะอายุสามสิบวันนะคะตอนนี้ซึ่งมันก็สามารถที่จะเก็บทานได้แล้วแหละนะคะคุณผู้ชมสามารถเก็บกินได้แล้วนะคะแต่ว่าโบก็ยังไม่เก็บนะคะเพราะว่าจะดูว่ารากมันจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม เนี่ยดึงขึ้นมาก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครจะย้ายเอาไปใส่ฟองน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าจะปลูกลงดินก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เสมือนปลูกลงดินนี่แหละนะคะแต่ว่า มันจะ วัสดุที่เราใช้ปลูกเนี่ยมันก็จะเบากว่านะคะหลายหลายท่านที่แบบอยากจะลองปลูกอยู่บน แมนชั่นอยู่บนคอนโดอะไรแบบนี้มันก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ง่ายๆแล้วก็หิ้วขึ้นมาบนห้องได้ง่ายๆเบาๆนะคะคุณผู้ชมอันนี้ไม่หนักนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราเราใช้ตะแกรงนะคะเราใช้ตะแกรงตัวนี้ ดินถ้าเราใช้ดินมันก็จะหล่นลงไปข้างล่างหมดเลยอันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะเราใช้ทั้งแบบสับแล้วก็แบบละเอียดมันก็เลยไม่หล่นลงไปข้างล่างเยอะนะคะคุณผู้ชมมันก็ ช่วยทั้งอุ้มน้ำแล้วก็ช่วยอุ้มรากของต้นผักชีของเราได้เหมือนกันนะคะอันนี้โบก็จะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมจนกว่าจะถึงอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ วันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะต้น ใหญ่ขนาดไหนนะคะแต่ว่าถ้าโบทนไม่ไหวโบก็อาจจะเก็บแล้วเลาะกิน <laughs> ข้างๆไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเรา ค่อยมาดูในช่วงนี้นะคะแต่ที่โบดูตอนนี้นะคะรากเขาก็เริ่มที่จะลอยๆนะคะเนื่องจากว่า สัปดาห์ก่อนหน้าน่ะฝนตกลงมาบ่อยๆแล้วก็มันเข้ามาชะล้างอ่าขุยมะพร้าวนะคะมันก็เลยทำให้รากลอยด้วยเพราะว่าตอนที่โบหว่านครั้งแรกเนี่ยโบก็ใช้อ่าขุยมะพร้าวเนี่ยกลบลงไปแล้วแต่ว่า น้ำฝนก็มาชะให้มันออก อ่าเมล็ดของผักชีมันก็เลยลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าใครที่วางไว้ในร่มอยู่ตลอดเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะคะคุณผู้ชมต้นผักอ่า หอมผักชีแบบนี้นะคะถ้ามันอยู่ในร่มเนี่ย แม้มันจะยืดแล้วก็ยังสามารถที่จะเก็บกินได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ต้องการทรงพุ่มของมันนะคะเราต้องการจำนวนปริมาณของต้นมันเพื่อที่จะมาประกอบอาหารนะคะคุณผู้ชมเราก็เลย ปลูกอยู่ในร่มก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าอยากให้ใบมีสีเขียว ดีนะคะก็ต้องให้โดนแดดบ้างอาจจะไม่ทั้งวันอาจจะเป็นช่วงเวลาก็ได้ช่วง อ่าเลือกเป็นช่วงเช้าก็ได้นะคะหรือว่าเลือกเลือกเป็นช่วงบ่ายก็ได้เพราะว่าผักไทยพวกนี้เนี่ยมัน ทนแดดอยู่แล้วนะคะ ทนแดดทนฝนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ต้องกังวลว่าปลูกในร่มเนี่ย ผักจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผักจะยืดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผักสลัดเราถึงจะมาซีเรียสกันนะคะ ว่าถ้าปลูกในร่มเนี่ยมันก็จะ อ่ะยืดนะคะ ยืดหาแสงแล้วก็ไม่เป็นพุ่มสวยนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ ผักชีผักหรือว่าผักหอมป้อมนะคะ ที่บ้านโบเรียกผักหอมป้อมเนี่ยเรา เก็บทั้งต้นดึงรากเนี่ยเราสามารถทานได้ทั้งต้นเลยนะคะ ล้างน้ำสะอาดดีๆ แล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ยเราก็ ถ้าเราเก็บพวกนี้หมดแล้วนะคะ เราก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำออกเอาไปผึ่งแดดเราก็สามารถที่จะใช้ ขุยมะพร้าวตัวนี้ได้อีกนะคะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าใช้เป็นฟองน้ำอาจจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนจะปลูกเหมือนที่โบทำคลิปปลูกครั้งก่อนก็ได้นะคะ ก็คือเป็นการทับถาดนะคะ หรือว่าจะปลูกเป็นแบบนี้ก็ได้ก็คือหว่านไปเลยโดยที่ไม่ต้องเอาไปนำใส่ฟองน้ำแล้วก็ใส่ถ้วยปลูกแล้วค่อยหยอดลงกล่องนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ปริมาณเยอะเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่เราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ก็ตามนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาดูนะคะ ผักชีของเรานะก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้ำในถาดลดเราก็ ผสมปุ๋ยเติมใส่นะคะ อัตราส่วนเดิมนะคะคุณผู้ชมถ้าใบมีลักษณะเหลืองนะคะ ก็เติมปุ๋ยลงไปอีกนะคะ ถ้าใส่ สามซีซี เนี่ยอาจจะใบเหลืองนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าผักพวกนี้เขาต้องการค่า อี ซี ที่เยอะพอสมควรนะคะ ผักสลัดก็ต้องการค่า อี ซี ประมาณพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผัก ประเภทผักไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้าผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักคะน้า อ่า ผักกะเพราผัก ต้นหอมนะคะ แล้วก็เป็นสะระแหน่อะไรพวกนั้นน่ะ ก็คือเขาต้องการค่า อี ซี ที่ เยอะนะคะ ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นี่แหละ ประมาณนี้แหละนะคะคุณผู้ชมเขาจึง